สีชมพูดอกสีเข้มๆนะคะ ดอกใหญ่ต้นนี้ก็ บานตุมๆมากันเยอะแล้วค่ะ แต่ทำไมดอกไม่ค่อยสวยนะคะ ปีนี้ดอกไม่สวยนะคะ ไม่เงางามวิบวับเหมือนที่เคยดอกมา ดกความดกคงทนค่ะ ดกมากๆ กิ่งหนึ่งมีเป็นสิบๆดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ ความดกมีใบก็สวยเงางาม กิ่งก้านแข็งแรงใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ดกค่ะ ดกจริงๆ แต่ละกิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเริ่มมาแล้ว สีชมพูเข้มนะคะ Wedding Bells นะคะ ชื่อ เดี๋ยวแปะภาษาอังกฤษให้อีกทีหนึ่งค่ะ นี่ ดอกเยอะแยะเลยนะคะ ดอกเยอะตุมๆมาแล้วค่ะ นี่ ด้านหลังก็ อุ๊ย ขอเข้าไปหน่อยค่ะ เข้าไปหน่อย นี่นะคะ บานแล้วประมาณนี้นะคะ นี่ สีสวยนะคะ สวยมากจริงๆ สีสวย ไม่ค่อยหอมนะคะ ไม่ค่อยหอม แต่ ดอกเยอะ ดอกดกมากๆค่ะ นี่นะคะ เนี่ย ใบสวย เขียวเข้มเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ใบสวยเขียวเข้มเลยนะคะ ดูข้างล่างกันค่ะ โคนต้นว่าเป็นยังไง ปลูกเมื่อปี 2017 นะคะ เขียนไว้อยู่ เนี่ย โคนต้นก็ยังไม่มีอะไรแตกมาให้นะคะ อยู่ข้างๆกับต้นสีม่วงนี่ค่ะ ต้นนี้ อยู่ข้างๆสีม่วงนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสีขาวค่ะ นี่ ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ เริ่มจะบานกันหลายต้นแล้วค่ะ ที่ร่วงแล้วก็มีนะคะ ที่บานก่อน ทยอยทยอยบานกันนะคะ ไม่บานพร้อมกันนะคะ แต่ละต้น ได้ดูเรื่อยๆค่ะ ไปแล้วนะคะ ต้นนี้ก็ สวยงามค่ะ กำลังจะบานนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ต้นนั้น Wedding Rose นะคะ กำลังงามค่ะ